สวัสดีทุกคนนะครับนี่เป็นคลิปการเรียนการสอนออนไลน์เฉพาะนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเท่านั้นนะครับนักเรียนที่เรียน onsite ก็คือได้เรียนไปแล้วนะครับอันนี้คือนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะครับ สำหรับป.5 นะครับเรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือจังหวะและตำแหน่งครับ จังหวะหมายถึงอะไรหมายถึงช่วงความถี่และ ความห่างซึ่งมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องสม่ำเสมอหรือไม่เสมอกันของศาสนธาตุและเป็นความสม่ำเสมอของเส้นสี หรือรูปร่างรูปทรงนั่นเองตามธรรมชาตินะครับ เช่นนี่นะครับภาพยีราฟ จังหวะของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อม นะครับเป็นการสลับกันของ สีของยีราฟคือสีขาวและก็สีดำสลับไปมาสลับไปมา อันนี้คือการจัดจังหวะ ของยีราฟนะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ของสีที่เป็นสีขาวและสีดำนั่นเอง จังหวะของสิ่ง นี้หรือภาพวาดนี้นะครับก็คือ ระยะนั่นเองนะครับระยะ ที่อยู่ใกล้เราก็จะใหญ่หน่อยระยะไกลก็อยู่เล็กลงหรือถูกซ้อนให้มันมองไม่เห็น ไปตามระยะที่สายตาเราสามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งของการวาดภาพอันนี้สำคัญมากนะครับ ตำแหน่งเนี่ยในการวาดภาพเนี่ยมันจะมีอยู่5จุด5จุดนะครับ5จุด โดยตัวอย่างภาพที่อยู่ด้านซ้ายคือภาพนกนะครับ การจัดภาพของทางด้านซ้ายเนี่ยจุดเด่นของภาพเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่5นะครับอยู่กลางภาพเลย จากจุดตัด9ช่องเนาะนะครับ รูปนี้ จุดเด่นอยู่ตรงกลาง ส่วนภาพนี้นะครับจุดเด่นจะอยู่ที่จุด2กับจุด3เป็นโซนนี้นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ว่างของภาพนั่นเองนะครับ ส่วนภาพนี้จุดเด่นอยู่ที่2 3และ4จริงๆ4จุด4คือจุดเนี้ย ไม่จำเป็นก็ได้นะเพราะมันเป็นองค์ประกอบ รวมกับ ท้องฟ้าและเรือด้านหลังอยู่แล้วมันจะเน้นอยู่ที่เรือด้านใหญ่เรือใหญ่ นะครับจุด2กับจุด3ก็จะสำคัญกว่า ภาพนี้ จุดเด่นอยู่ที่ตำแหน่งที่5นั่นเองนะครับ เป็นรูปผู้หญิงอยู่ตรงกลางภาพเลยเด่นๆเลยเด่นเป็นสง่า นี้ภาพนี้อยู่ จุดที่1อยู่มุมนี้นะครับ หน้าคนแก่กำลังพนมมือ นะครับ สำหรับการบ้านประจำสัปดาห์ของนักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับก็คือ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนวาดภาพ นักเรียน งงไหมให้วาดภาพนักเรียนใส่ชุดนักเรียนนะครับ โดยเป็นการวางตำแหน่งที่ตำแหน่งหมายเลข 5 ก็คืออยู่กลางภาพ นักเรียนต้องคำนวณกระดาษก่อนนะครับ ว่ากระดาษนักเรียน มีขนาดเท่าไหร่ และตำแหน่งที่อยู่กลางภาพต้องกว้างคูณยาวเท่าไหร่ เพื่อให้ตำแหน่งมันสมบูรณ์ อย่างเช่นตัวอย่าง จะเป็นรูปเด็กผู้หญิงทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับ ถ้าสงสัยก็ทักมาในไลน์ส่วนตัวได้นะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ